สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่ด้วยกันกับจิรานะคะ วันนี้ตอนบ่ายๆนะคะ พาทุกคนมา อยู่ที่ด้านล่างนะคะของพื้นที่นะคะ ด้านหลังที่เห็นนี้เลยนะคะ เป็น ทุ่งหญ้านะคะที่หนูเคยทำคลิปหว่านเมล็ดหญ้าไปแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ พาเพื่อนๆทุกคนได้มาดูนะคะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านค่ะถามเข้ามาว่าอยากให้จิราเนี่ยอัปเดตนะคะหญ้าที่ปลูกไปหน่อยว่าเขาโตและว่างาม ถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้จิรานะคะพามาอัปเดตนะคะ ทุ่งหญ้าที่หว่านไปเนี่ยค่ะ คือเพื่อนๆนะคะ หลายท่านอยากเห็นว่า หญ้าตอนนี้เนี่ย งามไปถึงไหนแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นหญ้ากินนี่นะคะ กินนี่สีม่วงเนี่ยค่ะ ที่จะตอนนั้นนะคะที่ลงไปนะคะสองช่องด้วยกันนะคะ ยาวไปนู่นเลยค่ะนี่สองช่องตัดจากตรงนี้นะคะนี่นะคะ คือเขาตายค่ะเพื่อนๆ คือวันนั้นที่หว่านเนี่ย วันถัดมาก็จะมีนกนะคะ นกพิราบลง ลงทั้งแปลงเลยค่ะ แล้วก็ จิกกินเมล็ดนะคะที่หว่านไปนะ ทั้งๆที่ เราได้ ปั่นนะคะ กลบไปเรียบร้อยแล้ว แต่นกเขาก็คุยเขี่ยค่ะ คือลงเป็นพันๆตัวเลยค่ะ แล้ว เกิดไม่ทันค่ะ นี่จะเหลือแค่ ฝั่งนี้นะคะ ที่ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมนกเขาไม่กินนะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย อุ้ย ไม่เป็นไร หนูใส่บูท นะคะ นี่นะคะ นึกภาพดูนะคะ ถ้าเขาโตเท่ากันหมดนะคะ เท่ารุ่นนี้นะ มันจะสวยแค่ไหนเนาะ <laughs> ที่หนูตั้งใจไว้คือตอนนี้ก็ <laughs> พังนะคะ นี่ แต่เตรียมดินไว้ใหม่แล้วนะคะ เพื่อนๆ คือหนูไถ สั่งแฟนให้ไถ ไถใหม่นะคะ เตรียมดินเพื่อที่จะหว่านอีกรอบค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ท้อค่ะ อ่ะ มาดูที่ฝั่งนี้นะคะ นี่ ชอบมากเลยอะไรที่เขียวๆนะคะ เมื่อตอนเช้ามืดนะคะ เพื่อนๆ เมื่อคืนด้วยแหละนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ หนักจนออกไปไหนไม่ได้นะคะ ตื่นมาก็ยังตกค่ะนี่นะคะ ฝั่งนี้ค่ะที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นหญ้ารูซี่นะคะ รูซี่ช่องหนึ่งนะคะ กินนี่ช่องหนึ่ง แต่รูซี่เนี่ยเขาเกิดค่อนข้างสวยแล้วก็ เท่าๆกันนะคะ นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะ ถึงลานวัวที่ ปล่อยเขาเดินอยู่นะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ สวยงามแบบนี้เลย หนูคิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย หนูจะมาเกี่ยวหญ้าชุดแรกเนี่ย ที่ปลูกด้วยความภาคภูมิใจเนี่ยค่ะ จะเอาไปให้วัวกินนะคะ เดี๋ยวจะคอยดูว่าวัวเขาจะงงไหมว่าแม่เอาหญ้ามาจากไหนให้กินนะ ปกติเนี่ยก็คือจะไปเกี่ยวหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มาให้เขา นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะที่ ปลูกหญ้านะคะ แล้วจะได้เกี่ยวค่ะเพื่อนๆนะคะ พรุ่งนี้หนูจะเกี่ยวนะ ชุดแรกนะคะ รูซี่ไม่มีปัญหาค่ะกับแปลงฝั่งนี้นะ ก็คือเขาจะเกิดสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เท่ากันไปถึงนู่นเลย รูซี่นะคะ หรือว่าหญ้าชนิดอื่นๆค่ะ เป็นการ หว่านนะคะ ครั้งแรกของหนูเลยนะคะ มันก็เลยอาจจะดูไม่เท่ากันนะคะ ไม่สม่ำเสมอเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเป็นครั้งแรกมันอาจจะยังไม่ไม่ถนัดไม่ชินนะคะ นะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งใจไว้ว่าพื้นที่ที่ไถใหม่เนาะ จะไม่ลงหญ้ากินนี่และจะลงเป็นรูซี่แทนแล้วกันค่ะ เพราะว่า สังเกตได้ว่านกเขาไม่ค่อยมากินเมล็ดนะคะ ที่เราหว่านไป แปลกเหมือนกันนะคะ น้องวัวอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ที่เห็นเป็นพุ่มๆนะคะ ต้นนั้นคือต้นกระโดนนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหนูก็เลยไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ อ่า มาที่ตรงนี้ค่ะ มีเรื่องราวค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงนี้คือเจ็บหลายรอบมากนะคะ เป็นหญ้าเนเปียค่ะนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะที่ได้โอ้ย นะคะ ก่อนหน้านี้ที่ได้ยกร่องนะคะ ปลูกไปค่ะ ยกร่องหันไปนู่นนะคะ เป็นร่องเป็นร่อง สามสิบแปด ร่องนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ สามสิบแปด ร่องด้วยกัน จากนั้นเนี่ย พอปลูกเสร็จค่ะ เขาก็ เริ่มแตกยอดขึ้นมานิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆ แต่ว่าจากนั้นนะคะ ฝนก็ทิ้งช่วงค่ะ น้ำที่เราปล่อยลงมาเนี่ยก็ คือเหมือนปริมาณไม่เพียงพอกับความต้องการของหญ้าสายพันธุ์นี้เนาะนะคะ เขาก็เลยตายนะคะ ตาย ตายหมดเลย รวมถึง ลูกวัวด้วยค่ะ ลูกวัวของหนูเนี่ย เขาจะชอบแอบออกมานะคะ จากลานนะคะ แอบออกมาตอนที่เจ้าของไม่อยู่นะ แอบออกมาแล้วก็กินยอดกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็ดยอดกินตลอดนะคะ เขาก็เลยไม่ได้เกิด ทีนี้ก็เลยจัดการใหม่ค่ะ ไถทิ้งทั้งหมดนะคะ รื้อสายน้ำนะคะ สายยางเนี่ย รื้อออกมาทั้งหมดเพื่อที่จะเก็บไว้นะคะ ใช้ในครั้งต่อไปค่ะ จากนั้น ก็ไถนะคะ ไถแล้วก็ปั่น โดยที่ครั้งนี้ที่ปลูกเนี่ย คือจะจะไม่ยกร่องเนาะ จะปลูกแบบถี่ๆเลยนะคะ เพราะว่า ต้นพันธุ์คือชาวบ้านนะคะ ให้มานี่นะคะ ตอนนี้เขาก็เกิด เกิดสวยเลยแหละนะคะ แล้วก็ จะพยายามมาดูบ่อยๆ ดูตลอดนะคะ ไม่ปล่อยให้ลูกวัวได้มาเล็ม นะคะ ครั้งนี้จะปลูกให้เกิดนะคะ แล้วก็ให้งามจะได้ไม่ต้อง ปลูกอีกหลายๆครั้งนะคะ นี่นะคะ เป็นบทเรียนเนาะ ตอนนั้นนะคะ ขอบคุณท่านที่บอกว่าหญ้าชนิดนี้เนี่ย ไม่ต้องยกร่องนะคะ เขาต้องการน้ำค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนั้นหนูทำด้วยที่ รู้เท่าไม่ถึงการเนาะ คิดว่าการยกร่องเนี่ยค่ะ มันจะดูสวยงามดูเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำแบบนั้นไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ทำใหม่ได้ค่ะ นี่ตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่ม เริ่มเกิดแล้วนะคะ ตรงนั้นที่ว่างๆอยู่ก็หว่านหญ้ารูซี่ไปแล้วค่ะ หว่านได้ประมาณห้าวันแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนั้นพอเขาเกิดเนี่ยก็จะเขียวค่ะ ตรงนี้จะเขียวทุกอย่างเลยนะคะ ตรงนี้จะมีหญ้าทั้งหมด สี่สายพันธุ์ค่ะ จะมี หญ้าหวานนะคะ มีหญ้าหวาน หญ้าเนเปียนะคะ หญ้ารูซี่ หญ้าหวาน หญ้าเนเปีย หญ้ารูซี่ แล้วก็มีกินนี่สีม่วงนะคะ นิดหน่อยที่อยู่ตรงนั้นค่ะ ระหว่างนี้ก็มีฟักทองนะคะ เมล็ดฟักทองที่พี่ประกรณ์นะคะ มาเยี่ยมแล้วก็ ให้ลูกฟักทองไว้นะคะ หนูเอาไปทำขนมจากนั้นก็ เอาเมล็ดเขามาปลูกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะ ตอนนี้ ก็เกิดบ้างแล้วนะคะ นี่อยู่นู่นเลยค่ะ หนูปลูกไปประมาณยี่สิบ ยี่สิบหลุมนะคะ นี่นะคะ ก็มีแมลงมารบกวนบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เขาอยู่ ร่วมกันนะคะ ได้กินหรือไม่ได้กิน อันนี้หนูไม่ได้ซีเรียสนะ นี่นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ แปลงหญ้านะคะ มีหลายท่านถามเข้ามานะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ นี่ ฝั่งนี้ค่ะ คุณป้าเนี่ย ปลูกทีหลังนะคะ เป็นหญ้าเนเปียที่เอามาปลูกทีหลังนะคะ ทีหลังชุดที่หนูได้ ยกร่องปลูกไปนะ นี่คุณป้าพื้นที่ข้างๆนะคะ เป็นญาติกัน ท่านปลูกทีหลังค่ะ แต่ว่า ท่านดูแลวัวดีนะคะ ดูแลดูแลวัวดีแล้วก็ตักน้ำมารดอยู่บ่อยๆนะคะ ทำให้เกิดอย่างสม่ำเสมอแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ นี่ ฝั่งนู้นรู้สึกว่าน่าจะสุมไฟให้วัวนะ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆได้มาดูเนาะ วันนี้นะคะ อีกมุมของสวนค่ะ ที่ไม่ค่อยได้ลงมาเท่าไหร่นะคะ จะเดินมาบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ อาจจะดูรกๆหน่อยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ตั้งใจจะให้เป็นพื้นที่ของการปลูกหญ้านะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงวัวนะคะ ด้านล่างนู่นก็จะเป็นลานที่ปล่อยให้วัวเดินค่ะ ลานด้านล่างนะคะ นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆฝั่งที่ปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้าอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขวาเนี่ย มีพื้นที่นะคะหนึ่งไร่นะคะ ให้วัวได้เดินเล่นนะคะ ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เล็มหญ้าตามธรรมชาติค่ะ บางวันที่ตัดหญ้ามาก็จะเอารถมาจอดตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดกระบะท้ายรถเลยค่ะ ให้เขาได้กินตามอัธยาศัยนะคะ นี่นะคะ วัวทั้งหมดแปดตัวนะคะ รวมลูกตอนนี้ ฝั่งนู้นนะคะ ชาโรเล่นะคะ สายพันธุ์นี้ชอบอยู่ในร่ม เขาจะไม่ตากแดดเลย โอ้ย กินสะเดาแม่ขมเหรอลูก ดูดูดู <laughs> อ่า ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กตอนนี้นอนอยู่นะคะ ด้านล่าง แล้วก็อีกตัวนะคะ อยู่ใกล้ๆแม่เขานะคะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆทุกคนได้มา ดูนะคะ พื้นที่นะคะ ที่ปลูกหญ้านะคะ หลังจากที่ปลูกไปแล้วก็ไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ มีหลายท่านเป็นห่วงนะคะ กลัวหนู ปลูกแล้วไม่เกิดไม่รอดนะคะ ตรงไหนที่มันยังไม่ดีนะคะ ก็จะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงใหม่ค่ะ นี่นะคะ ตรงไหนที่ไม่เกิดแล้วก็ ปลูกใหม่ต่อไปนะคะ ใช้ความผิดพลาดครั้งก่อนนะคะ มา ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวอีกสองเดือนตรงนี้ก็น่าจะเขียวสวยแล้วแหละนะคะ รอบนี้ไม่ตายแน่นอนนะคะ วัวตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะอยากพักแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วอยากกินน้ำแล้วนะคะ อันนี้มันก็บ่ายแล้วเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ ส่งกำลังใจมาให้ค่ะ บางคนก็ <laughs> ส่งนะคะ บางคนก็ส่ง เมล็ดหญ้านะคะ ส่งพันธุ์ท่อนหญ้าต่างๆมาให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ